สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณเสืองสิมามักไก่ปิ้งจ้า มักไก่ก่อนจังไปปิ้งเนาะลืมไป
สิปิ้งไก่ว่าซั่นเถอะ
แมน สิเฮ็ดปีกไก่เอ้า
ป๊าพี่น้องคุณเสืองสิปิ้งไก่ไก่บ้านบ่นี่
ใส่ละถุงข่อย
ป๊าจะคือสิปิ้งหลายแต่คุณเสืองพอดีว่า
ฮะ
พู้น
นี่แหละเดี๋ยวหาถุงข่อยก่อนนี่นี่ถุง
โอ้ แต่ว่าไก่เจ้า คือมีปีกเดียว
หาสองแหละเนาะ
สองใส่ข่อยอันนั้นบางนึงคือบ่เห็นซะ
มันมีสองปีกบ่แม่นสิข่อยเอามา
แม่นบ่ เอาปรุงก่อนจั่งซาว อันดับแรกเอาของมาใส่ จะสิใส่หยังแหน่
ใส่น้ำตาลก่อนจักหน่อยเนาะ
เอาใส่ลงไป ใส่ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลใส่ได้บ่ได้มันสิไหม้ก่อน มันเฮ็ดให้ดำเด้
นิดนึงว่าติ
แม่นใส่เพราะมันหอม
ใส่เกลือใส่ชูรส ใส่รสดีนำบ่
ใส่เบิดทุกอย่าง
เอาเคาะใส่เบิดหั้นล่ะชูรสน่ะ นี่ มื้อนี้เมนูตอนแลงพี่น้องครัวบ้านๆของคุณเสืองจ้ะ
ใส่เกลือนี่
เมนูบ้านๆปิ้งไก่บ้านอีกเด้อนั่น
เกลือนี่เฉพาะว่าบ่ให้มันอันติดหางยิงเฮาติดยิงเอียงก็เพิ่น
ใส่โลด จืดหลายก็อันนี้ นั่นแหละ
อีกจักหน่อยก็ได้เพื่อน้ำเพื่อในมันออก
มีตีน้ำใน
น้ำในไก่
ใส่รสดีนำว่าติ
เพิ่มความเข้มขึ้นจักหน่อยเออความเค็มบ่แม่นความเข้ม
นี่นี่นี่มือเขี่ยลงโหลด ง่ายๆโอ้ย
สำนี้ แล้วก็ อันโคเรโคเรเพราะว่าอันกระเทียมเฮาก็เรียบร้อยแล้ว เนาะ
แบบว่าบ่ต้องใส่หยังหลายสะอาดบ่ละถุงค่ะ ก็บ่เอาถุงตัวใหม่ นี่เก็บไข่นี่ออกก็ได้บ่นี่นี่ถุงหยังซะ นี่กระเทียมนี่เอาออกก่อน
มันกระเทียม
สะอาดบ่
คือกันนั่นแหละ
อันนี้ถุงใส่หยังมา
ใส่เส้นไข่ใส่ข่า
น่ะ นี่ได้ถุงหยังซะเนี่ย
ถุงน้ำแข็งหั่น
นี่
แต่ว่ามันใหญ่
บ่แม่น ถุงใส่น้ำยาล้างห้องน้ำ <laughs>
อืมแห้งหนัก เอามาโถซะซะ
ถุงทางหลังมีบ่น่ะเด้ถุงหยังซะ นั่นถุงที่ว่าใส่อันแนวล้างจานน่ะ
เออ นี่บ่น่ารัก
แม่น
ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
กลับด้านเด้อ กลับด้านแล้วก็สั่นออกดีๆ
นี่ นี่
เอาน้ำมันพืชใส่แหน่จักหน่อยไก่บ้านมันแห้งเด้เย็นน้ำมันพืชใส่จักหน่อย
มัด มัด
เอาหยังละมัด
เออ เอามือจะหันแหละเอากับข่อยเด้
มือเดียว คือสิมัดสูงแท้ อ่ะ ดึงคนละส่วน
แค่นี้พอ อันนี้ใช้น้ำมันพืชนี่เพื่อบ่ให้มันติดอันใหญ่ฮีอีอี
บ่แม่น
อันหิง
ไก่บ้านอันไก่แก่เด้ก็สิบ่มันใส่นิดนึงเพื่อปิ้งเลยอันนั้น หวดใส่จักหน่อยแล้วก็ซาวเราปิ้งมันก็สิอันนี้ โอ้ใส่อีกเห็นบ่จักหน่อยก็ได้
แน่เห็นบ่
เออพุ่นล่ะ
เอาไว้จักหน่อย
โคเล่โคเล่บัดนี้คนคนคน
นี่คือ มัดแบบนี้ แต่ว่าเจ้าตัด
ให้เขาเนื้อเขาหนังดีๆเด้อ
เจ้าตัดได้มันบ่กระดูก
ข้อยก็ว่าข้อยอันนี้อยู่ดอกแต่ว่าอีกปีกหนึ่งคือข้อยบ่ได้ตัด ข้อยแนมบ่เห็นหุ่งหั้นเด้อีหลี
นี่ สิได้แต่มันสิโคเรได้
ค่อยซาวซาวซาว
ปิ้ง ปิ้งได้อยู่มันหักอันนั้น
คนไปคนมาคนมาคนไปอยู่นี่ล่ะให้เขาเนื้อเขาหนัง อ๋อพี่น้องมีฮอดอันนั้นได้มีฮอดตับฮอด กึ๋นผู้ใดหรือว่าไตไก่บ้านเราเอิ้นหั้น
ครบครบ
มีปีกมีไตไก่มีกึ๋นพู้นมีปีกมีไตไก่มีกึ๋นว่าซั้นเว้าผิดจ้ะพี่น้องขอโทษหลายๆมีปีกมีคอ
บ่มี
มีขามีหน้าอก ครบบ่มีแต่หัวแม่นบ่
หัวกับใจ ข่อยบ่กินหัวกับใจ กับอันนั้นเพิ่น
ขยี้ขยี้หยังขยำบ่แม่นบีบบีบหั้นแหม
กับมือข้างด่างเพิ่น
ซาวซาวแล้วก็บีบบีบบีบบ่ให้มีน้ำจั่งเข้าอันนี้ได้ คันมีน้ำจั่งซี้ยังบ่ทันโอเค นี่พี่น้อง ปิ้งไก่บ้านหอมหอมจ้ะ คันบ่นั้นเราตำตะไคร้ใส่ก็ได้เดะแต่ว่าตะไคร้บ่มีมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ใส่
อันนั้นมันเป็นปิ้งไก่ช่วงเครื่อง
แม่นจะเคยกินปิ้งไก่เขาทาปลาแดกบ่
อือ ข้อยบ่กิน
ข้อยก็บ่ทันเคยคือกันที่ข้อยถาม <laughs> ข้อยเห็นตั้งแต่ในคลิปเด้อเขาเจ้าว่าปิ้งไก่ทาปลาแดกเพิ่นทาปลาแดก
ข้อย กับ
<laughs> ปิ้งไก่ทาปลาแดก เว้าผิดอีกแล้ว
ข้อยเคย
มื้อนี้เป็นรั่วๆจั่งใดบุเนาะ
คันแบบปิ้งไก่อันไก่มันประมาณหยังใส่น้ำมันพืชน้ำมันหยังนี่เคยอยู่อันนี้
นี่ล่ะ แต่ว่าปิ้งไก่ทาปลาแดกนี่ข้อยเห็นอยู่ในคลิปก็เป็นตาแซ่บของเขาอยู่เดะ ปิ้งเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาน้ำปลาแดกไปทาทา
บัดพริกที่เขาใส่บ่
แต่เขาเจ้าแม่นใส่พริกนำ
ใส่พริกป่น
คล้ายๆว่า อันตำพริกใส่หั้นแหละแล้วเขาก็ทา เขาปิ้งเบิดโตเลยเดะ คุณเสื่อง ปิ้งเบิดโตแล้วเขาก็ขายเป็นโตเลย
เขาปิ้งขายเดียว
แม่นเขาปิ้งขายปิ้งไก่ทาปลาแดกแหน่แล้วก็ปิ้งไก่ธรรมดาแล้วก็ต้มไก่ใส่มดแดงจั่งซี้เขาเฮ็ดหลายอย่างนะเกี่ยวกับไก่นี่หลายเมนูข้อยก็เลยถามเจ้าว่าเจ้าเคยกินบ่ข้อยยังบ่ทันเคยจักเที่ยแม่นบ่
คนเราบ่ได้กินจักเทื่อเด้อโอเคยัง
คนๆก่อนจักหน่อยหมักให้เขาเนื้อเขาหนังแช่ไว้ก่อนหมักไก่คันว่าบ่มีน้ำก็แสดงว่าได้หม้องกระดูกขาหั้นขยำแหน่ปีกหั้นเดะปีกตัวนี้บ่ทันได้ตัดซ้ำไปพอแล้วซั้น
ได้แต่มันบ่สำเร็จ
แม่นส่ำหั้นล่ะ
อืมอ้าวก็อ่านไปล้างมือก่อนบัด
พอบัดนี้
โอ้ยแล้วแล้วไปล้างมือก่อนเด้อ
ว่าสิได้กินอันยับขึ้นมาเทิงพี่ข้างไว้แก๊สพี่อึ๊บข้าวนึ่งยังบ่สุกจ้ะเดี๋ยวจั่งปิ้งต่อ
แล้วแหละมันสิหมออะไรนี่ก็ว่าสิล้างมือ
สุกแล้วบ่ใส่บ่ข้าวจ้ะป๊าดทางนอกจะมันมืด
เสียบไฟแน่
เสียบไฟใส่
อ๋อแล้วไฟข้างหลัง
เสียบไฟก่อนพี่น้องใส่ล่ะปลั๊กเพิ่นก็ได้หุงบ่คุณเสื่อง
อืมหุงแล้วหุงแล้ว
ไก่เอาไว้นี่ล่ะก่อนเบิ่งบ่เข้าดูสุกยัง
คือได้บ่ครับ
โอ้ยส่องหาจนบ่เห็นข้าวเหนียวก็ได้ได้บ่ปั้นหนึ่งคุณเสื่อง
นี่สิกแล้ว
<laughs> โอ้ยกินบ่เบิดดอกข้อยซ้ำนะ
ปีนแล้วก็อุ่นไว้ให้เจ้านี่แหละ
เอาลงคลิปดูบอกพี่น้องติดตามคลิปต่อไป
ฮะ อันพี่น้อง อันฝากอันติดตามมันช่องสอนธิดาพาเบิ่งในเด้อจ้าเด้อว่าตอนเย็นนี่เพิ่นสิพามาเบิ่งคุณเสืองเฮ็ดหยังกิน ตอนนี้หันสิได้ลงแล้วค่ะสิได้ลงได้แล้วขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิ่ง
ที่แม่นเจ้าไก่หน้าจอเห็นแต่ขี้แมงวัน